สวัสดีค่ะ วันนี้เนมจะพาทุกคนไปไหว้พระทำบุญที่วัดโคกขาม จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วัดโคกขามเป็นวัดที่เก่าแก่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย มีอายุกว่า สามร้อย กว่าปีแล้วค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกขาม
วัด
อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ตัวพระอุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย และได้รับการบูรณะซ่อมแซมในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ด้านหน้าจะมีเจดีย์ทรงระฆังกลมสององค์
ด้าน
สภาพค่อนข้างชำรุด ยอดเจดีย์หัก แต่ยังมีความงดงามอยู่มาก ตอนที่มาคือฝนตกชุ่มฉ่ำอย่างที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวเนมจะพาทุกคนเข้าไปไหว้พระในโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าอายุกว่า สามร้อย ปี ด้านหน้าในโบสถ์มหาอุด ประดิษฐานองค์พระพุทธสิหิงค์หรือหลวงพ่อสำริด พระพุทธสิหิงค์องค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สี่ของประเทศไทยเราแล้วค่ะ โดยองค์แรกประดิษฐานในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพ องค์ที่สองประดิษฐานณวัดพระสิงห์นครจังหวัดเชียงใหม่ องค์ที่สามประดิษฐานณเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนองค์ที่สี่ก็ประดิษฐานที่วัดโคกขามจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธสิหิงค์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาคร เนมมาถึงวัดโคกขามทั้งที ก็ไม่พลาดที่จะมาไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเนมเองค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถขอขมากรรมภายในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีแผ่นป้ายขอขมากรรมให้เราว่าตามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนมจะมาจารึกชื่อบนผ้าแดงผืนนี้การเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเราลงบนผ้าแดงเสริมสิริมงคลสำหรับตัวเราเองค่ะ
โดย เพื่อ
ส่วนกล่องสี่เหลี่ยมที่ตั้งอยู่บนด้านหน้า เราก็สามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยนะคะ พอเขียนผ้าแดงเสร็จแล้วก็จะนำผ้าแดงที่เราเขียนไปผูกไว้บริเวณรอบๆองค์พระตรงนี้ค่ะ
เรา
เพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการเดินทางมาทำบุญที่วัดโคกขามจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้
ค่ะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้ว แล้วนึกอยากจะไปทำบุญที่วัดโคกขามสามารถไปทำบุญได้นะคะส่วนคลิปหน้าเนมจะพาเที่ยวไปทำบุญไปที่วัดไหนรอรับชมได้นะคะ
ก็ ส่วน